เป็นเรื่องของ สถานการณ์ปัจจุบันในการใช้หุ่นยนต์อุตสาหกรรมในภาคการผลิตนะครับ ก็เจ้าเดิมครับประเทศจีนแล้วก็ข่าวนี้ก็มาจากทาง IFR ครับ International Federation of Robotics ก็รายงานว่าตอนนี้หุ่นยนต์ในประเทศจีนครับได้รับการติดตั้งเพิ่มแล้วก็มีสถิติใหม่ครับเป็นจำนวน 243,000 ยูนิตครับในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาและนั่นก็ทำให้ประเทศจีนเนี่ย มีสัดส่วนของหุ่นยนต์นะครับที่ติดตั้งในรายผลิตเนี่ยประมาณ ครึ่งหนึ่งของทั่วโลกนะครับจากในช่วงปี 2564 นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเทียบกับปี 2563 จำนวนหุ่นยนต์ในประเทศจีนเพิ่มขึ้นถึง 44% เลยครับนั่นคือช่วงโควิดที่ผ่านมานั่นเองนะครับประเทศจีนเนี่ยกระหน่ำการติดตั้งหุ่นยนต์มากที่สุดในโลกนะครับผม โดยอุตสาหกรรมหลักๆนะครับที่มีการใช้หุ่นยนต์ก็คืออุตสาหกรรมด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับมีการติดตั้งหุ่นยนต์เพิ่มขึ้น 30% ครับรวมเป็นทั้งหมด 81,000 ยูนิตครับส่วนถัดมาก็คือแน่นอนอุตสาหกรรมยานยนต์ครับมีการใช้หุ่นยนต์ที่เพิ่มขึ้นสูงถึง 89% เลยนะครับรวมเป็น 50,700 ยูนิตจะเห็นว่าของยานยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่สูงแต่ถ้าพูดถึงจำนวนรวมเนี่ยประเทศจีนอันดับหนึ่งครับเขาใช้หุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานเรื่องของโควิดนั่นเองครับที่เป็นตัวที่ผลักดันนะครับให้ประเทศจีนเนี่ยต้องเร่งที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อรองรับ supply ที่ เรียกว่าขาดแคลนไปนะแต่ว่า demand ทั่วโลกเนี่ยก็ยังต้องการสูงอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็เป็นที่เชื่อนะครับว่าถ้าการขาดแคลนชิปเนี่ยไม่ได้รุนแรงเหมือนในปัจจุบันเราอาจจะได้เห็นตัวเลขของการเพิ่มจำนวนหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมการผลิตในจีนที่มากขึ้นกว่านี้ครับ